สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raiden Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ที่กำลังจะเปิดในประเทศไทยในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะมาทำการไกด์เกี่ยวกับการเก็บเลเวลทั้งหมดเลยของอาชีพกระบี่นะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลแปดสิบ เลยไม่ว่าจะเป็นอาชีพนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ skill up อะไรบ้างรวมไปถึงที่เก็บเวลต่างๆ การซื้อของต่างๆ แนวทางการเล่นในแต่ละช่วงแต่ละวันนะครับจนกว่าจะเลเวลแปดสิบ ถ้าใครพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามและพาไปรับชมตัววิดีโอนี้พร้อมๆกันนะครับผม หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์ดีๆในการเล่นเกมมือถือบน พี ซี วันนี้พี่เรเดนขอนำเสนอ partner ที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นเกมมือถือ Emulator จำลองที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน พี ซี LDPlayer ครับ หากคุณสนใจอยากจะรับประสบการณ์ดีๆบน พี ซี ของคุณวันนี้ สามารถโหลดได้เลยที่ แอล ดี เพลเยอร์ ดอท เน็ต หรือ Description ของพี่เรเดนทุกวิดีโอนะครับผม The Ragnarok ที เอช จักรวาลแรกเปิดใหม่เปิดให้เติมแล้วกับ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายเติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะมีปัญหา หรือจะมีโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop เอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับอาชีพกระบี่เนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะ เท่นะครับก็หลายๆคนเนี่ยอยากจะ ลองเล่นแต่ว่าก็ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่เพราะว่าได้ยินข่าวลือต่างๆ เกี่ยวกับอาชีพนี้ว่าเล่นยากต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาดูไกด์พร้อมๆกันนะครับผมสำหรับมือกระบี่นะครับข้อดีของอาชีพนี้เลยหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวพลังโจมตีที่สูงมากๆนะครับแล้วก็ค่าหลบหลีกสูงมากๆเช่นเดียวกันในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็จะมีปราณต่างๆที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีกับตัวเอง สามารถที่จะปิดผู้เล่นแล้วก็ทำ damage ได้อย่างรุนแรงมากๆเลย เป็นอาชีพที่เรียกว่าเป็นมือหนึ่งในด้านการทำความเสียหายเลย แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอาชีพนี้นะครับจะมีข้อเสียหลักๆเลยก็คือช่วงต้นเกมนะครับตัวละครจะค่อนข้างที่จะบางมากๆนะครับแล้วก็เก็บเลเวลยากมากๆ ซึ่งจะเป็นตัวละครที่ต้องการของเยอะเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ปราณต่างๆในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็จะเป็นปราณที่ต้องพึ่งไอเทมนะครับเพราะว่ามันจะเป็นโอกาสติดนั่นเอง หากคุณของไม่เยอะพอหรือเติมไม่มากพอเนี่ยอาจจะแสดงประสิทธิภาพได้ไม่ดีนะครับรวมถึงต้องการสัตว์เลี้ยงแล้วก็ปาร์ตี้ประจำที่ช่วยแบกคุณในช่วงต้นเกมด้วยนะครับผมเอาละครับได้เวลาดูกันต่อในสำหรับตัวการอัพปราณเลเวลหนึ่งถึงแปดสิบนะครับสำหรับตัวกระบี่สกิลแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของสกิลเพิ่มพลังโจมตีนะครับก็อัพเป็นสกิลแรกอยู่แล้วทุกคนนะครับผมอันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะส่วนสกิลที่สองนะครับจะให้เลือกระหว่างสกิลหลบหลีกนะครับหรือตัวโจมตีสกิลนะครับซึ่งอันนี้ผมจะเลือกมาเป็นหลบหลีกธรรมดาก่อนนะครับแล้วก็สกิลที่สามก็จะเป็นหลบหลีกสกิลนะครับแล้วก็โจมตีสกิลนั่นเองซึ่งจะช่วยให้เราตีแรงขึ้นด้วยนะครับส่วนสกิลที่สี่เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวปราณคลั่งนะครับก็คือเวลาเราโดนตีแถบเหลืองเต็มเนี่ยมันจะคลั่งนานนะครับแล้วก็จะได้ stack โจมตีนะครับผมส่วนอันที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นสกิลที่ติดปราณแล้วมีโอกาสตีแรงขึ้นนะครับอันนี้จะติดยากนิดนึงแล้วก็สกิลที่หกเนี่ยจะเป็นปราณตอนแปดสิบนะครับที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสทะลุเกราะทางเห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์มันต่ำมากเลย แล้วก็ตัวปราณที่เจ็ดกับที่อันที่แปดเนี่ยก็คือเลือกเอานะครับว่าจะเป็นปราณป้องกันนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวปราณตีมอนซึ่งคุณจะเห็นเลยว่ากระบี่ส่วนใหญ่เนี่ยใช้ปราณที่เป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลยนะครับผมเรียกว่าเล่นค่อนข้างยากเลยเอาล่ะมาดูเก็บแนวทางการเก็บเลเวลของ วันแรกกันดีกว่านะครับผมสำหรับวันแรกเนี่ย Day วันนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เปิดมาถึงปุ๊บนะครับเติมเงินเลยครับผมไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เปิดมาเป็นตัวบัตรส้ม วี ไอ พี นะครับอันนี้ก็จะทำให้เก็บของอัตโนมัติได้แล้วก็ย่อของอัตโนมัติได้นะครับแล้วก็จะมีแพ็คเด้งต่างๆ ที่เราจะต้องซื้อเก็บตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแพ็คเงินนะครับพวกแพ็คสัตว์เลี้ยงนะครับรวมไปถึงพวกกิจกรรมต่างๆ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีให้เล่นนะครับตอนวัน open ของประเทศไทยไหมแต่ว่าคิดว่ามีซึ่งก็จะมีไฮไลท์ในส่วนของตัวหินอัพสัตว์นะครับกับตัวของค่าพิชิต ซึ่งตรงนี้คุณจะต้องเลือกเอาเองนะว่าคุณจะเลือกอะไร เพราะว่าจากที่ลองเล่นมาเนี่ยค่าพิชิตในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันที่จะเปิดเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยค่าพิชิตใช้เยอะมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่คุณแหละว่าตั้งใจจะเป็นสายไหนสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าช่วงแรกอย่างอาชีพกระบี่เนี่ยต้องการตัวของสัตว์เลี้ยงมากกว่านะครับเพราะว่าหินอัพสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีจำกัดนะครับในช่วงแรกก็เลยตัดสินใจซื้อหินสัตว์เลี้ยงมาเพื่อให้เราเนี่ยใช้สัตว์เลี้ยงแบกตัวเราไปก่อนในเมื่อตัวเราเนี่ยไม่ค่อยเก่งในวันแรกเนาะก็ต้องรีบทำสัตว์เลี้ยงนะครับให้สัตว์เลี้ยงช่วยแบกเราแล้วก็อันนี้พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับแพ็ค starter เริ่มต้นนะครับซื้อปุ๊บได้ทุกอย่างเลยนะครับผมก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับแล้วก็ตัวของอาวุธต่างๆ ให้เราได้ใช้กันได้ stat ด้วย ถามว่าซื้อได้ไม่ซื้อได้ไหมไม่ซื้อก็ได้นะครับ แต่ว่ากระบี่ช่วงต้นเนี่ยมันตียังไม่ค่อยแรงมากนะครับ ก็เลยอาจจะแนะนำว่าถ้ามีงบสักนิดนึงนะครับ ก็ซื้อได้นะครับ ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยเล่นช่วงต้นได้สบายมากยิ่งขึ้น เห็นไหมจากเดิมเนี่ยตีไม่ถึงร้อยเนี่ยกลายเป็นตีเกือบเกือบห้าร้อยเลย แล้วก็ฉายาต่างๆเนี่ยเวลาใส่เนี่ยก็จะมี stat ให้ด้วยนะครับรวมไปถึงเครื่องป้องกันที่ตัวเกมเนี่ยให้อัตโนมัติมาตั้งแต่วันแรกๆเลย แล้วก็จะมีตัวของแพ็คเด้งอันใหม่นะครับที่อันนี้ก็น่าจะต้องซื้อเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นแพ็คเด้งที่จะได้ค่าพิชิตนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับยังไม่แน่ใจว่าเปิดเซิร์ฟเวอร์ไทยมาเนี่ยจะมีให้ซื้อหรือเปล่า แต่ว่าไอ้ที่ผมเล่นเซิร์ฟไต้หวันมาเนี่ยมันมีนะครับก็เลยแคปรูปเก็บไว้นะผมสำหรับตัวของวันแรกเนี่ยยังมีอีกอย่างนึงที่คุณต้องซื้อนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวยศนั่นเองนะครับเนื่องจากยศของเกมนี้เนี่ยจะส่งผลต่อการเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ map ต่างๆนะครับดังนั้นช่วงแรกเนี่ยคุณก็ต้องเตรียมเงินไว้สำหรับซื้อยศด้วยนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยได้เก็บเลเวลในสถานที่ที่แบบว่าพิเศษกว่าคนอื่นเขานะครับเพราะว่าถ้าคุณจะเก็บ map ธรรมดาเนี่ยอาจจะโดนกระทืบได้นะครับเอาละครับแนวทางในวันแรกครับในเมื่อเราซื้อของเสร็จแล้วเรียบร้อยเริ่มตีแรงแล้วนะครับต่อไปนะครับก็ขาดไม่ได้เลยครับผมสำหรับการเดิน quest แล้วก็การทำอุปกรณ์พื้นฐานนะครับก็ไม่มีอะไรมากทำการตีบวกของต่างๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับตีบวกแตกได้ตั้งแต่บวกหนึ่งบวกสองเลยครับก็คือถ้าเกิดว่าดวงซวยนะครับโป๊ะนะครับเรียบร้อยครับแตกตั้งแต่บวกสองนะครับแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของหายไปเลยนะครับผมระวังกันด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยเจอแน่นอนเอาละได้เวลาเก็บเลเวลนะครับผมซึ่งการเก็บเลเวลเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็คือคุณจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นการเกาะกลุ่มทำ quest เก็บปาร์ตี้กันนะครับดังนั้นเรื่องเลเวลเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทิ้งกลุ่มผู้นำมากนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพอเราเริ่มซื้อยศนะครับแล้วก็เริ่มที่จะมียศมากพอเนี่ยเราจะสามารถ warp ไปยัง map ลี้ลับนะครับหรือ map พิเศษได้ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถไปยังพื้นที่ใหม่ๆ ที่คนอื่นเนี่ยที่ไม่ได้ซื้อยศในวันแรกเนี่ยตามเราไปได้ครับส่งผลทำให้เราเนี่ยได้เก็บเลเวลก่อนเพื่อนนะครับแล้วก็ได้ฟาร์มมอนก่อนเพื่อนนั่นเองซึ่งผมเนี่ยก็จะซื้อเลยตั้งแต่วันแรกเช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมยศเป็นตัวสิงโตขาวแล้วก็จัดไปครับซึ่งสถานที่แนะนำนะครับจะเป็นในส่วนของตัว Monster Level สี่สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับ recommend เลยนะครับจะเป็นตัวที่ drop หนังสัตว์นะครับเอาไว้สำหรับ สร้างของเลเวลห้าสิบ หรือเขาจะเรียกว่าอะไรนะใบหม่อนนั่นแหละเนาะในพวก พี ซี นะก็ warp มาเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวของมอนเพียบเลย ซึ่งก็จะเป็นมอนที่ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับ แล้วก็มอนขนาดใหญ่จะ drop ในส่วนของตัวหนังค่อนข้างง่ายกว่า แล้วก็ของจำนวนเยอะกว่านั่นเองนะครับผม เอาละหลังจากคุณเลเวลสี่สิบหก แล้วเนี่ยก็ไปเก็บต่ออย่างเลเวลห้าสิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมไม่มีวิดีโอนะครับผมเล่นนอก stream แล้วก็มันไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ย้ายที่เวลมันอยู่ในแบบเดียวกันนั่นแหละแค่แค่เปลี่ยน monster เอานะครับอ่านี่ก็จบในส่วนของตัววันแรกนะครับสำหรับวันที่สองเนี่ยก็จะเริ่มย้ายที่กันแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมากันตั้งแต่ช่วงเลเวลห้าสิบ เลยนะครับ ก็คือ ห้าสิบเอ็ด มาเนี่ยปุ๊บมาได้เลย ซึ่งเราจะมากันใน map มูชินเสือนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะสู้มอนไม่ค่อยได้ ตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมทำของกันด้วยนะครับ ซึ่งไฮไลท์หลักของวันที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนตัวเพนกวินครับ เพนกวินสามดาวของเรานะครับ ที่เราทำการสะสมมาเนี่ยจะช่วยแบกคุณนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยทำประมาณนี้ก็พอนะ เสื้อนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับบวกห้าบวกหกบวกเจ็ดนะครับ หรือพวกอุปกรณ์แขนขาอะไรพวกนี้ก็ใส่ไปพอสังเขปนะครับ ไม่ต้องใส่ op เยอะนะครับ เอาแค่แบบบวกห้าธรรมดาก็พอนะครับ ออฟเอิบไม่ต้องตีนะครับ ก็สามารถจะมี defense มากเพียงพอที่จะพอกดยากับตัว map มูชินตรงนี้ได้ ซึ่งการมาที่นี่ไวๆเนี่ยดียังไงนะครับ การมาที่นี่ไวเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ากล่องนะครับมันจะเปลี่ยนนะครับทำให้เราเนี่ยได้ลุ้นนะครับในการเก็บเลเวลซึ่งคุณเห็นเลยว่าเนี่ยเราได้คอมเมนต์ไว้ว่าเราต้องเก็บหนังที่นี่ใช่ไหมซึ่งไอ้หนังจาก monster สี่สิบห้า ตัวนี้แหละครับจะเป็นส่วนผสมหลักเลยนะครับในการ craft อุปกรณ์เลเวลห้าสิบ เพื่อให้เราเนี่ยมี defense มากพอนะครับในการสู้กันในแบบวันที่สอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ไม่ได้ทำหรือหาหนังไว้เนี่ยก็อาจจะต้องไปซื้อผู้เล่นคนอื่นนะเพื่อให้เราเนี่ยมี defense มากพอในการผ่านวันที่สองไปได้นะครับ หลังจากวันที่สองเนี่ยพอเราเริ่มมี defense มากพอแล้วเราก็เลเวลสบายๆยาวๆเลยครับมีเพนกวินคอยช่วยตีนะครับเรามีหน้าที่แค่รักษาชีวิตตัวเองนะครับไม่ให้ตายก็เพียงพอแล้วครับสำหรับวันที่สามเนี่ยเราเลเวลเพิ่มขึ้นแล้วนะตรงนี้เนี่ยเราก็ถึงเวลาที่จะเริ่มย้ายที่กันแล้ว ซึ่งผมจะแนะนำเป็นในส่วนของตัว map ทะเลใต้นะครับ เดินทางจากเมืองแรกนะครับมาทางขวาล่างนะครับ แล้วก็เข้า warp ทางซ้ายล่างนะครับ ซึ่งก็จะมี map พิเศษอยู่ทางซ้ายล่างเพียงคุณเดินมาปุ๊บนะครับ ก็จะมีเป็นประตู warp ให้ ตรงนี้เนี่ยคุณเข้ามาได้เลยนะครับ ก็คือเข้ามาปุ๊บก็จะเจอ monster level ประมาณ หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าไหวหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดไม่ไหวเนี่ยคุณก็อาจจะต้องกลับไปฟาร์มมอนที่เดิมก่อนนะครับ ไปทำการตีบวกของเลเวลหกสิบ อะไรให้เรียบร้อยก่อน อย่างผมเนี่ยก็คือไปวันแรกไม่ไหวนะครับ ก็ต้องกลับมาทำของก่อนนั่นเอง แต่ว่าในวันที่สี่เนี่ยผมไหวแล้วครับ ตรงนี้ก็คือทำของ หกสิบ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มาฟาร์มที่ทะเลใต้ได้เลย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่เวลที่เรียกว่า อี เอ็กซ์ พี เยอะกว่ามากๆเลยครับ ผมคุณจะเห็นว่ามันจะมี อี เอ็กซ์ พี per minute เขียนไว้อยู่ด้านล่างนะครับ คุณสามารถเปรียบเทียบจากวันที่ หนึ่ง สอง สาม ได้เลยว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพนกวินของเราตอนนี้เนี่ยก็เริ่มใกล้ที่จะสี่ดาวแล้วนะครับ พอมันสี่ดาวเนี่ยมันจะตีหมูได้นะครับ แล้วก็ช่วยเราเนี่ยเก็บเลเวลได้ไวขึ้นอีกนะครับ ก็ จะหาหินได้จากแพ็คเด้งต่างๆนะครับแล้วก็การเข้าร่วมกิจกรรมสัตว์เลี้ยงในช่วงประมาณบ่ายสองของวันอังคารพฤหัสเสาร์นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ยศเยอะนะครับมีทางลัดให้นะครับสำหรับใครที่แบบว่ารวยๆหน่อยแล้วก็จะมีเป็นแบบลี้ลับนะครับพิเศษนะครับที่จะมี monster ตัวเดียวกันเลยนะครับเลเวลหกสิบแปดเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันอยู่ใน map ลี้ลับครับแล้วก็เป็นมอน elite ซึ่งก็จะ อี เอ็กซ์ พี เยอะกว่านั่นเองแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยยศตรงนี้นะครับใช้เยอะมากนะครับคุณอาจจะต้องเป็นสายเปย์สายเติมนิดนึงแต่ถ้าใครไม่ไหวเนี่ยก็อยู่ที่นี่ไปก่อนได้ครับก็ตีกันกับเพื่อนๆเก็บเวลกันสบายๆนะครับจนกว่าจะเลเวลเจ็ดสิบกันนะครับแล้วค่อยทำของเจ็ดสิบแล้วค่อยไปที่นู่นก็ได้ครับผม อันนี้จะเป็นแนวทางวันที่สี่นะส่วนวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยในเมื่อเราทำของเจ็ดสิบแล้วเรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็จะ warp มาที่บริเวณตัวนี้กันเลยนะผมสำหรับตัวจิ้งจอกชมพูนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ตัวของหนังสัตว์อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเราจะใช้หนังตัวนี้นะครับในการสร้างของหกสิบต่างๆเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเก่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือของเจ็ดสิบในส่วนเสื้อนะครับทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้แล้วก็เพนกวินของเราเนี่ยก็จะตีหมู่แล้วด้วยตรงนี้จะทำให้คุณเนี่ยเก็บเวลได้ง่ายๆเลยซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเก็บแบบปาร์ตี้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าไม่ไหวนะครับก็สามารถที่จะปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้ครับเช่นอาชีพหมอเป็นต้นที่จะมี buff ต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยมี defense ที่มากขึ้นเห็นไหมครับว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยตอนมาครั้งแรกเนี่ย อี เอ็กซ์ พี ล่อไปแสนเก้านะครับเยอะกว่าตอนหกสิบแปดถึงสองเท่าเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับทำอุปกรณ์หกสิบไว้ด้วยนะครับซึ่งก็จะมีการทำของต่างๆในช่วงนี้นะครับทำออฟยากนิดนึงของหกสิบเนี่ยควรจะเป็นของแดงแล้วนะครับเช่นอาวุธเครื่องประดับหรือช่วงเครื่องป้องกันเนี่ยก็ควรจะเป็นสีแดงทั้งหมดครับถ้าเกิดว่าโชคดีเนี่ยก็อาจจะได้ defense มากพอที่จะไปซัดมอนเลเวลแปดสิบเอ็ดได้เลยแต่ว่าผมเนี่ยลองดูแล้วนะครับยังไม่ work นะครับคือคือ defense กับ อี พี ยังน้อยไปเอาละครับมาสู่ในช่วงวันที่เจ็ดกันบ้างนะครับเพราะว่าวันที่ห้าที่หกเนี่ยจะอยู่วันเดียวกันเนาะวันที่เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นวันที่เราเนี่ยเข้าใกล้ช่วงเลเวลแปดสิบกันแล้วก็ยังมีให้เลือกอยู่นะครับว่าคุณจะเก็บเลเวลที่เดิมต่อไปหรือเปล่าเราอยู่ที่นี่กันยาวๆเลยครับหรือถ้าเกิดว่าคุณลองมาที่ map แปดสิบเอ็ดเนี่ยก็สามารถมาได้นะเพราะว่าเลเวลเราเนี่ยพอจะได้ของแล้วแต่จากที่ผมลองมาเนี่ย อี เอ็กซ์ พี มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับถึงแม้ว่าเราจะฟาร์มได้แล้วก็จริงเนี่ยแต่ว่ากล่องต่างๆหรือ อี พี ต่างๆมันไม่ค่อยคุ้มกันเราก็เลยตัดสินใจที่จะเก็บเลเวลในวันที่แปดนะครับให้แปดสิบก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำ quest เปลี่ยนอาชีพนะครับซึ่ง quest เปลี่ยนอาชีพนะครับจะบังคับคุณตีบอสเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยตีบอสตกของนะครับก็สามารถที่จะผ่าน quest ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณทนไม่ไหวไม่ drop สักทีนะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับในราคาแปดร้อยแปดสิบแปดทองครับซึ่งผมก็ซื้อมานะครับเนื่องจากว่ารอไม่ไหวครับ ข้อดีของการเปลี่ยนอาชีพคลาสสิกคืออะไรครับก็จะสามารถที่จะเพิ่ม stat ตัวเองได้นั่นเองนะครับคุณลองสังเกตดูดีๆว่าก่อนเปลี่ยนเนี่ยผม stat พลังแค่ประมาณเจ็ดร้อยเท่านั้นเองนะครับเจ็ดร้อยสามสิบป้องกันเจ็ดร้อยห้าสิบโจมตีหลังจากเรากดเปลี่ยนแล้วเนี่ยคือทีเดียวนะครับตุ้มเดียวนะครับปึ้งขึ้นมาแบบว่าแปดร้อยกว่าทั้งโจมตีแล้วก็ป้องกันเลยดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนคลาสในเกมนี้นะครับจะเปลี่ยนสองรอบนะครับตอนหกสิบกับแปดสิบนะครับซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยมีความเก่งกาจขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ก็จะเป็นแนวทางการเก็บเลเวลของผมทั้งหมดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนเปิดจริงเนี่ยเลเวลเนี่ยอาจจะไม่ได้ไวเท่านี้นะครับเพราะว่าในตัวเกมเนี่ยมีปัจจัยมากมายนะครับที่คุณจะต้องเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่เวลใน map ลี้ลับที่จำกัดนะครับมี channel แค่สาม channel เท่านั้นเอง ดังนั้นการเกิดการถูกฆ่าหรือการโดนทับที่เนี่ย มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากเลย แล้วก็คุณสามารถที่จะเก็บเลเวลได้ไวกว่านี้เช่นการเข้าร่วมกิจกรรม หรือการเติมเงินต่างๆนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสนุกกับเกมนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่กำลังอยากจะเล่นกระบี่นะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นแนวทางในการเก็บเลเวลนะครับให้กับทุกคนที่ตั้งใจจะเล่นกระบี่ว่าโอเค มีแนวทางแล้วเก็บที่นี่ที่นี่นะรับประกันเลยว่าไปถึงเลเวล แปดสิบ แน่นอน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่าเกม Yulgang นั้นไม่ง่ายนะครับ การระหว่างทางเนี่ยอาจจะเจอป่วน อาจจะตีบวกไม่ติด หรืออาจจะไม่มีปาร์ตี้เลยเนี่ยยังไงก็ขอให้เกมนี้นะครับปังๆ แล้วก็เล่นให้สนุกนะครับก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องพี่เดนไปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันตอน Open Beta นะครับผมสวัสดีครับ